พาไปชมสวนทุเรียนนะครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปมีทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมฮะทุเรียนโอโซนวันนี้จะพาไปดูเบตงครับที่เบตงเนี่ยเขามีการเปิดตัวทุเรียนโอฉีเคยได้ยินไหมครับ
อา หลายที่เลย อา อ๋อไม่เคย ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะโอฉีนี่แปลว่าหนามดำเป็นภาษาจีนนะครับซึ่งเป็นทุเรียนที่เป็นสายพันธุ์ชนะเลิศการประกวดทุเรียนดีของมาเลเซียสามปีซ้อนนะครับแล้วลูกหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะ
อ๋อ อื้อฮือ
สามพัน บาทเลยนะครับเออ
อะ อยากเห็นหน้าตาเขาแล้วค่ะ
ไปดูกันดีกว่าครับ เนี่ยฮะทุเรียนโอฉีนะครับหรือว่าทุเรียนหนามดำในสวนของท่านที่ถืออยู่คือคุณเสริมยศกีรติชีวนันท์เป็นชาวบ้านที่หมู่บ้านไอเยอซอตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับคุณเสริมยศเนี่ยก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังว่าทุเรียนหนามดำเนี่ยจริงๆแล้วมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมมาจากที่มาเลเซียนะครับไปเกิดจากการปรับปรุงพันธุ์ของสถาบันวิจัยและพัฒนาทางการเกษตรของมาเลเซียนานถึงกว่า
อืม
ยี่สิบ ปี ซึ่งชื่อโอฉีเนี่ยเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าทุเรียนหนามดำจีนแต้แต้จิ๋วเนี่ยก็เรียกโอฉีเหมือนกันแปลว่าหนามดำทั้งคู่เลยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดทุเรียนดีของมาเลเซียการันตีติดกัน
อืม ค่ะ
สาม ปี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเกษตรกรในอำเภอเบตงบ้านเราก็เลยทดลองนำพันธุ์เข้ามาปลูกจนกระทั่งมีดอกแล้วติดผลดกเป็นธรรมชาติขยายพันธุ์ด้วยวิธีเสียบยอดออกวางขายกำลังได้รับความนิยมมีผู้ซื้อไปปลูกอย่างกว้างขวางลองไปฟังเสียงคุณเสริมยศดูครับ
หนามดำจริงๆมันก็สมัยพอๆกันกับเบาซันคิงอ่ะแต่ว่าเบาซันคิงโปรโมทเยอะ แต่หนามดำยังไม่ได้โปรโมทคนก็ไป คิดกันแต่ช่วงหลังก็รู้ว่า หนามดำเนี่ยเนื้อมันสวยกว่าน่ากินกว่า หนามดำลักษณะมันมีคล้ายๆเป็นหนามอ่ะสีดำอ่ะอยู่ตรงก้นทุเรียน มันมันมีทุกลูกอ่ะนะคุณดูมีทุกลูกอ่ะนะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นของหนามดำมันดูแล้วน่ากินกว่ามันจะออกสีทองมากกว่า
อย่างไรครับ นะคะนี่คือลักษณะเด่นของทุเรียนหนามดำอย่างที่คุณเสริมยศบอกวิธีสังเกตง่ายๆก็คือที่ผลของเขาเนี่ยนะครับตรงก้นลูกเนี่ยมันจะมีหนามตรงนั้นนะฮะอ่ามันจะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าส่วนอื่นก็จะเป็นสีเขียวตามปกติ
นี้นิดนึงว่าเป็นไงบ้าง
โอ้พันนี้เรารีวิวมาหลายครั้งแล้วครับเนื้อมันสุดยอดอยู่แล้วครับ
สุดยอดอยู่แล้วนะ
เนื้อมันเข้มมากครับรสชาติโอ้อร่อยมาก
ก่อนหน้านี้เรา เรากินจากของสวนจันทวิโสตนะก่อนหน้านี้นะ
อ่าของจันทร์พิสูจน์เนื้อโอ้โหเนื้อสุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอดนะ
ผ่ามาปั๊บกับเนื้อก็โอ้โหเห็นก็ว้าวเลยครับเนื้อมัน
ว้าวว้าวว้าว
อืม
แต่ครั้งนี้
นี่ของเบตงมั่ง
ของเบตงบ้างนะครับแต่ลูกหมูแกะสวยๆนิดนึงนะครับ
ของ สวยอยู่แล้วครับลุงหมูแกะของไม่มีเก๊แล้วครับ
<laughs> ท่านรอดูรอดูนี่คือพันธุ์โอฉีหนามดำจากเบตงนะครับ อ่า เอฟ ซี ครับอ่ามีเพื่อนสมาชิกบอก เอฟ ซี ลุงหมูนะครับ รอดูกันนะครับ ดูลักษณะหนามดำด้วยอ่าเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงจริงๆเนี่ยลูกนี้จริงๆเนี่ยตรงนี้มันจะยื่นมานะครับตรงนี้มันจะยื่นมาเป็นสีดำนะครับเขาเรียกหนามดำนะไอ้ตูดมันเนี่ยแหลมๆเนี่ยเนี่ยใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับแต่มันแหว่งไปแล้วเนี่ยมันแหว่งไปแล้วผมไม่รู้ว่าเขา
ดำ
มันมามันก็แหว่งกับเรานะจริงๆตรงนี้มันจะยื่นมานะครับเป็นสีดำนะครับอ่าโอเคต่อครับพาต่อ วันอังคารหน้ากิ่งพันธุ์มีโปรโมชั่นหรือเปล่าครับคุณเคบอกว่าคุณเครอติดตามดูนะ ติดตามดูได้นะครับเดี๋ยวจะมีประกาศอะไรอีกขึ้นมาอีกนะครับ รอดูรอดูรอดูนะครับ แต่ลูกนี้คืนนี้เป็นพันธุ์ทุเรียนหนามดำผมต้องบอกเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมมา กับลุงหมูนี่งานยังไม่เสร็จเลยนะ เดี๋ยวเนี่ยเรามารีวิวลูกนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปรดน้ำต่อนะ <laughs> รดน้ำยังไม่เสร็จนะ คือวันนี้เพื่อนสมาชิกกันเยอะมากนะครับเราก็เลยรดน้ำไม่ไม่เสร็จนะครับก็เลยคืนนี้เดี๋ยวต้องจัดการ รดน้ำต้นพันธุ์ทุเรียนนะ
นี่ครับแวบเลยไม่โดนเนื้อไม่โดนเนื้อเลย
อ่าให้ดูให้ดู ให้ดูนิดนึงให้ดูนิดนึงอ่า
ครับไม่โดนเนื้อเลย
ละเมียดละเมียดการรีวิวนิดนึงนี่ตรงนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท
ยังไม่เห็นเนื้อแล้วครับเราจะ
นี่ให้ดู
เนื้ออยู่อันนี้ครับอันนี้เราผ่าพูออกมาแล้ว
อ่านะ
นี่ครับเนื้อครับแดงเลยครับ
เป็นไงบ้าง ลุ้นหน้านี่คือไลฟ์สดนะ
หนึ่งสองสามโอ้ยที่มือเจ็บ
ทิ่มมือนะ
หนามันคมนี่ครับ
อ่า
นี่ครับเนื้อ
นี่นะครับสีของมันนะครับนี่มาจากเบตงนะ สีส้มเลยแหละผมพูดเลย
เนื้อออกสีส้มส้ม
สีส้มเลยแหละ
ไม่ ไม่ใช่ส้มหล่นนะครับ
ไม่ใช่ส้มหล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ไม่ส้มหยุด
ส้มหยุดไม่ใช่ส้มหยุดใช่ไหมไม่ใช่สีตังนะครับโอเค
<laughs>
อ่าเดี๋ยวดูนะครับนี่วางไว้บนจานนิดนึง นี่นะครับสีจริงสีสวยจริงๆแหละ คุณพิชาติบอกว่ารสชาติเข้มข้นไหมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เรากินของสวนจันทร์พิโสเนี่ยผมพูดเลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยมันเข้มข้นดุดันเข้มข้นบวกดุดันนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะกินของเราจะกินของเบตงบ้างนะครั้งนี้เราจะกินของเบตงร่อนไหมครับ
ดูดันมากครับ ร่อนครับ
อ่าร่อนดีนะ คือชื่อเสียงเรียงนามของเขาเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงแล้วแหละเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทุเรียนแชมป์สามสมัยซ้อนเลยนะครับ
ของแบบ
เป็นทุเรียนแชมป์สามสมัยซ้อนของปีนังประเทศมาเลเซียเลยนะครับ การันตีด้วยความเป็นแชมป์อยู่แล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกคุณทนทีบอกว่าวันนี้จัดมาแล้วครับต้นรับพันห้าสวยมากเลยครับลุงหมูใจดีมากบอกวิธีการครบเลยอ่าขอบคุณมากนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อ่าลูกค้ามาทักมาเลยนะวันนี้ดูไลฟ์ต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ อ่าใครอยากมาใครอยากมาก็มาได้เลยนะสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีสองสาขานะครับ อ่าเรามีสองสาขานะครับผม อ่า ผมให้ดูห่างๆนิดนึงให้เห็นบรรยากาศรอบๆข้างกว้างนะครับ
มีหมูหมูมันละเมียดเลยนะเนี่ย
ละเมียดเลยนะ สีสวยจริงๆตอนนี้เรามีเพื่อนสมาชิกประมาณเกือบสองร้อยห้าสิบท่านแล้วนะ
<laughs> โอ้โหแป๊บเดียวนะ
อยากจะเห็น พันหนามดำโอฉี คุณเอกพงศ์บอกพันนี้จำหน่ายมีจำหน่ายมีครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีสายพันธุ์นี้จำหน่ายนะครับจะเหลืออะไรครับพันหนามดำที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้มีแน่นอนครับ
มีครับ
สั่งซื้อได้ลงกล่องด้วยนะก็ส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยนะสั่งซื้อลงกล่องได้ผ่านไลน์ให้แอดมินพิมพ์ไลน์ให้เรานิดนึงครับ
นะครับ
อ่าเดี๋ยวผมให้เป็นพิมพ์ไลน์ให้เรานิดนึงนะ <laughs> สีสวยนะโอ้โหคุณดูสีมันดิ
สวย
จี๊ดเลยนะ ผมเลยนะให้ดูนี่จี๊ดเลยสีผมบอกนิดนึงนะว่าสีที่คุณเห็นนะตอนนี้กับสายตาผมเนี่ยสีไม่เพี้ยนนะสีไม่เพี้ยนนะครับนี่คือพันธุ์ทุเรียนโอฉี โอฉีเนี่ยคนจีนเขาเรียกนะครับบ้านเราก็เรียกหนามดำนะ
อืม
ถ้าฝรั่งก็เรียกน่าจะ blackthorn ป่ะ
นะแบ็คโซ
<laughs> หนามดำแล้วแต่จะเรียกนะครับผมก็เรียกหนามดำหนามนะครับเพราะมันเป็นภาษาบ้านเรานะครับเป็นภาษาบ้านเรา ก็แบบนี้นะสวยๆสีเข้มๆอย่างนี้นะ ลูกนี้ สองจุดห้า กิโลราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท ลูกนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่
นี่หนึ่งภูสองภูสามภูสี่ภู
มันใช้คำว่ามันเป็นทุเรียนที่เรียกว่าเป็นแชมป์อ่ะ
แคม
เป็นแชมป์อ่ะคือรสชาติมันเข้มข้นบวกดุดันอ่ะ ที่เราเคยกินนะแล้วเนื้อมันสีส้มอย่างเงี้ยนะ
อืม
เดี๋ยวครั้งนี้เราจะเป็นสี ของเบตงเนี่ยเราจะลองกินแล้วให้พวกท่านดูเป็นไงอ่ะลุงหมูว่าไงบ้างครับก่อนหน้านี้พูดถึงพันธุ์นี้นิดนึง
โอ้อันนี้สุดยอดของทุเรียนแล้วครับ
สุดยอดนะ
เนื้อสวย สีส้มแห้ง
แห้งนะดูร่อนนะครับร่อนนะครับ
นี่ลุงหมูจะชิมแล้ว
จะชิมแล้วนะครั้งนี้เป็นของเบตงนะครับ
ของเบตง
ว่าจะเป็นไงบ้างนะ
อืม เนื้อเหนียวดีค่ะเนี่ย
เหนียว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 
ไม่ติดมีดเลยอ่ะ
นี่นะครับให้ดูนะวางที่มือผมนิดนึงนี่นะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหม
อืม แค่นี้ครับพันหกกี่มีกี่เม็ดอันเนี้ย
หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ด
ตกเม็ดเท่าไหร่เนี่ย
เม็ดไม่รู้เหมือนกันนะผมบอกเลยอ่ะก็ลูกนี้พันหกใครอยากปลูกปลูกเลยนะคุณก็ขายได้นะ
สองร้อยสี่ร้อยหกร้อย
คุณปลูกแล้วคุณเลี้ยงเลยคุณก็ขายราคานี้ได้นะ
แปดร้อยพันหนึ่ง พันสองพันสี่พันหกโอ้ตกเม็ดละเนี่ยครับเม็ดตกรูปสองร้อยบาทครับเม็ดเดียวเนี่ย
เม็ดละสองร้อยโอ้นี่นับไปเลยนะ นับมาเลยนะ
<laughs>
ลุงหมูบอกว่าเนี่ยตกตกเม็ดละสองร้อยเนี่ย
เห็นว่าสองกับสองฮะ
เนี่ย คุณเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลุงหมูนับแล้วนะ เม็ดเนี้ยเม็ดละสองร้อยบาท <laughs> คุณบอกผาบอกชนบอกว่ามาอยู่พังงาแล้วครับหนามดำลุงหมูอ๋อขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับลุงหมูชิมเลยครับป้าตุ้ยมาแล้วนะป้าตุ้ยมาแล้วนะป้าตุ้ยก็ต้องแบบชิมนะรีวิว
ตุ้ยตรงเอาแล้วเม็ดตั้งสองร้อยน่ะสอง
ไม่ต้องสองร้อยนะ
นั่นสองเม็ดสี่ร้อยแล้วเนี่ย
นี่สองเม็ดไปสี่ร้อยแล้วนะ
<laughs>
<laughs> โอเคมานี่อันนี้อยู่ที่ผมนะนี่อยู่ที่ผมนะหนามดำนะครับนี่สวยจริงๆแหละแล้วมันรู้สึกถึงความเนี่ยผมไม่ดูใกล้เลยนะคุณรู้สึกถึงความฉ่ำ ถึงความเหนียวเลย
นี่ครับเนื้อ ความเนื้อมันจะฉ่ำเนื้อมันจะเหนียวนับแบบผ่านเหนียวนับเลย
ใช่ใช่ ดูดิ
เนี่ยฮะ
ผมกินเลย
เหนียวนับเลยแหละครับ
ป้าตุ้ยว่าไงครับ
ใส่ปากมันไม่ติดที่ลิ้นมันติดเพดานเลย
ใส่ปากไม่ติดที่ลิ้นไม่ติดที่แดนปากเลยนะ
ติดเพดานมันเหนียวติดเพดานเลยครับ
เหนียวจริงๆเลยนะ
เนื้อเนียนเนื้อเหนียว
เนื้อมันละเอียด
เนื้อเนียนเนื้อเหนียว
เนื้อมันละเอียดมากครับ
อ่าเนื้อเนียนเนื้อละเอียดนะผมกินก่อนเลยนี่ผมไม่กินเลยเนี่ยผมอยากจะกินของเบตงจะแย่แล้วเนี่ยแต่ผมรอผมรอ
เนี่ยนะ ทานไปตรงคานแล้วนะครับเม็ดละสองร้อยกว่าบาทโอ้ไม่ไม่ไม่แพงครับถูกมาก
เม็ดละสองร้อยนะอ่านี่เม็ดละสองร้อยนะ
อือหือคุ้มเลยครับ ค่าทานชิ้นเดียวกับคุ้มละสองร้อยฮะ
อือ
โอ้มันเหนียวมากๆครับ
มันเหนียวมันเนียน มันเข้ม
เนื้อมันละเอียดจริงๆ
เนื้อละเอียด
มันไม่หวานแหละมันหวาน
อืม
ลูกนี้หวานกำลังดีนะครับลูกนี้หวานกำลังดี โหอร่อยอ่ะ
อืม
คือคุณกินเนี่ยคุณต้องอมไว้นิดนึงนะมาลูกสองเม็ดละสองร้อยอมไว้นิดนึงให้มันทั่วลิ้นหน่อยให้มันทั่วลิ้นนิดนึงนะแล้วก็ซึมซับจำความรู้สึกมันไว้นะครับแล้วก็กลืนเข้าไปนะครับ <laughs> แล้วกลืนเข้าไปนะ รอนิดนึงนะ เดี๋ยวผมเปิดเมื่อไหร่ผมบอกเลยนะ อ่าขอบคุณเลยบอกขอบคุณมากครับยินดีตอนยินดีนะครับ อือหือเนี่ย คุณดูความเหนียวผมขออนุญาตไม่อ่าไม่สวยงามนิดนึงนะดูผมกัดมันอ่ะ หนึ่งความฉ่ำความเหนียวความละเอียด
เหนียว
ความเนียนโอ้ผมบอกเลยนะว่า สุดยอดอ่ะ คือ คือมันมันการันตีสายพันธุ์ด้วยความที่มันเป็นแชมป์ปีนังสามสมัยอ่ะ นะ มันเป็นแชมป์มันเป็นตระกูลแชมป์อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอร่อยมากน้องหมูเป็นไงบ้างครับ
ไม่ต้องพูดถึงครับฟินมากครับ เป็นแนวลมเลยครับมันมันมันไม่เสียดายตังค์เลยฮะ
ไม่เสียตังค์ค่ะ
เขามาอร่อยอร่อยอย่างนี้ไม่ต้องเสียดายตังค์ฮะ
นะ ไงต่อครับไงต่อไงต่อลองละเมียดความรู้สึกให้เพื่อนสมาชิกนิดนึงครับ
อันนี้ลุงรู้จะบอกไงนะคุณต้องลองมาทานเองแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้ คุณต้องสั่งมาทานเองแล้วคุณจะรู้ถึงความรู้สึกที่ลุงหมูรู้สึกเวลาเนี้ย
อืม
โอ้มันอร่อยจริงแบบลุงหมูว่าจริงๆครับ
อืม
ได้ ทุเรียนพันธุ์ blackthorn นะครับ หรือจะเป็นชื่อที่เราคุ้นเคยก็อาจจะเป็นหนามดำหรือโอฉีนะครับ ลูกนี้ผมได้มาจากเบตงนะครับซื้อมานะครับ ลูกนี้น้ำหนักสี่กิโล แต่พอสุกแล้วเอามาชั่งแล้วมันก็จะหายไปพอสมควรครับพอชั่งแล้วได้ประมาณ สามจุด สี่ กิโลครับผมครับหายไปประมาณเกือบหกขีดเนาะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองพลิกลูกดูชัดๆนะครับดูลูกดูลูก ลูกมันจะค่อนข้างจะกลมหน่อย ลูกค่อนข้างกลมนะครับ ให้ดูชัดๆหน่อยเดี๋ยวเราจะซูมเอาหน่อย หนักค่อนข้างหนักนะครับตรงนี้ กลมดิกเลยอันนี้ก็คือ สูตรมันครับมันเหมือนคล้ายๆมีดาวเหมือนกันนะครับ แต่ลูกจะกลมกลมกว่ามูซานคิงนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราปอกเลยแล้วกันเนาะตรงนี้สุกแล้วนะครับหอม เคาะดังโบ๊ะเลย หลวมมากครับผมสุกแล้วสุกหอมแล้ว โอเคเดี๋ยวผมลองปอกดู <coughs> ตัดขั้วกันนะ ให้ปอกง่ายๆ ทุเรียนนะถ้าปอกยากๆนี่ตัดขั้วจะง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ขั้วค่อนข้างเหนียวเหมือนกันนะ ขออนุญาต เคย เขาว่าอร่อยมากนะครับพันธุ์นี้ครับ แต่วันนี้จะลองชิมดูที่ว่ามันจะอร่อยอย่างที่สมคำล่ำลือไหม ลูกนี้ซื้อมานะครับราคาสูงนิดนึงครับโลละหกร้อยครับ ครับ เปลือกมันค่อนข้าง นิ่มๆเนาะเปลือกไม่ได้ ไม่ได้เหนียวอย่างที่คิดนะเปลือกค่อนข้างนิ่มๆหนามก็ไม่ค่อยคมด้วยครับ อืมลูกนี้ดูไส้ไม่ไส้ไม่ไม่ไม่ห่วงไส้ด้วยนะดูท่าทางจะบีง่ายโอ้บีง่ายมากครับผม โอ้สีสีสวยมากเลย โอ้โหโอ้โห เนื้อแห้งมากครับผม สุดยอด ผมให้ดูเนื้อนี่ โอ้น่าสนใจนะครับทุเรียนพันธุ์นี้ ที่สวนของเราก็ปลูกไว้แล้วเหมือนกันนะครับมีอยู่ประมาณหกสิบต้นครับ อายุเพิ่งจะได้ปีเดียวครับ เดี๋ยวกลับไปสวนเดี๋ยวจะถ่ายรูปต้นไส้นะครับสังเกตพันธุ์นี้เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับไส้เป็นไส้สนิมนะเขาเรียกว่าไส้สนิม ดูไส้มันครับปอกง่ายมากนะครับไม่น่าเชื่อ บีบแป๊บเดียวแตกเลยโอเคเดี๋ยว ลองดูเนื้อเนื้อค่อนรู้สึกเนื้อค่อนข้างแห้งด้วย อ่ะให้ผมกินเนื้อให้ดู นี่อันนี้หลุดแล้ว โอ้ร่อน เนื้อค่อนข้างแห้งแล้วก็ร่อนนะครับ โอ้เม็ดใหญ่มากไม่ใช่เม็ดนะครับเนื้อมันชิ้นใหญ่โอ้ ดูสีสีส้มแป๊ดเลย สีเข้มกว่าพวงมณีนะ ว่าพวงมณีบ้านเราสีเข้มแล้วนี่อันนี้เข้มจริง ค่อนข้างจะส้มไปเลยด้วยนะ ดูนะ โอ้ เนื้อเยอะมากครับผม หอมมากเลยตอนนี้หิวแล้ว นี่ดู แห้งเนาะ โอเค ให้ดูชัดๆนะแสงไม่ค่อยเท่าไหร่ส้มนะครับเนี่ยดูในในในคลิปเนี่ยอาจจะค่อนข้างเหลืองแต่เนื้อจริงๆค่อนข้างส้มเลยนะเหลืองส้มเลย โอเคครับ เรา ผมขออนุญาต ผมขออนุญาตผ่าเนื้อให้ดูนะ โอ้ดูสุดยอด อันนี้ไม่ได้ลองชิมนะดูแค่เนื้อก็ ค่อนข้างประทับใจแล้วนะลองผ่าดู ลองผ่าเนื้อดู ลองกรีดเนื้อให้ดูนะ อืมอันนี้พันธุ์นี้เม็ดเม็ดไม่รีบนะครับเม็ดไม่รีบเหมือนมูซังคิงนะ เม็ดค่อนข้าง แต่เนี้ย วันนี้ลูกนี้โอ้โหแห้งมากนะ ลักษณะเนี้ยค่อนข้างแห้ง ดูเหมือนจะเป็นครีมด้วยเนี่ย ผมขอชิมหน่อย อือหือเอานี่ยังไม่สุกจัดนะ อือหือ มันมากครับหวาน จริงๆแล้วอารมณ์เหมือนกินพวงมาลัยนะ อารมณ์คล้ายๆรสชาติคล้ายๆพวงมาลัยนะ หวานมัน แต่มันนะมันเหมือนก้านยาวเลย <laughs> รสชาติคล้ายๆพวงมาลัยมันเหมือนก้านยาว อืมสมคำล่ำลือจริงๆครับสุดยอด โอเคครับผมเดี๋ยวขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไปกินทุเรียนกัน